ไปย่าง
ยังมาสั่งเลยไปลัดเดือนเขาก็ได้
เป็นแบบ เป็นแบบอันหลักฐาน
สวัสดีค่ะ มื้อนี้อากาศดีเนาะค่ะเนาะเบิ่งแหน่ท้องฟ้าก็มีทั้งสีฟ้าสีเทานะคะ หลังจากที่ขออนุญาตคุณผู้ชายว่าสิไปหาผักเสี้ยนว่าซั้นค่ะ
แล้วไป
สะเดิดสะเดิงมาฮอดเคมบริดจ์ค่ะ มากับเพื่อนไพเนาะ เนี่ยเอาดอกหญ้ามาให้เบิ่งค่ะ สวยงามเลย บอกให้เพื่อนไพว่าถ่ายรูปให้เราแหน่ว่าซั้น ถ่ายปิ้นไปปิ้นมาคือพี่ ladda นั่นล่ะก็มื้อนี้ก็สีสันสวยงามค่ะ
Proceed to the route.
ไปพู้นน่ะ ภาคใหญ่เลยเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ ladda จะพาไปเที่ยว
ว่าสิพาไปเที่ยวพะซั้นว่า ทีนี้ก็
ริเวอร์นะคะ แม่น้ำอยู่ในเคมบริดจ์นะคะ
sat-nav พาหลงทาง sat-nav ย่างเนาะค่ะเนาะ
ว่าทีนี้เรา
ย่างบ่เติงบ่เติง
จอดรถไว้ตรงโน้นแล้วเราก็จะเดิน
มันพาอ้อมไปทั่วทีปค่ะเพื่อนๆ
ข้ามตรงนี้ไปนะคะ
พี่ ladda ก็โม้ใหญ่เลยว่า
ข้ามตรงสีเขียวๆนี้ไปนะคะ
จะข้ามสีเขียวเขียวไปว่าซั้นว่า
แล้วเราก็จะไปตรงนู้นนะคะ
sat-nav มันบอกเนาะค่ะเนาะ
แล้วพี่ ladda ก็จะพาไป
พากันย่างตาม sat-nav ไปเนาะ
เที่ยว ตรงที่แม่น้ำนะคะทุกคน
เอ อย่างไปเรื่อยๆย่างจนเมื่อยเนาะค่ะ
ที่นี่มันก็จะมีงานอะไรก็ไม่รู้นะคะพี่
<laughs> ย่างยิ่งกว่าย่าง
ladda น่าจะไม่ไปนะคะ
อยู่ในทุ่งนาเลยค่ะเพื่อนๆหน้าดำหน้าแดงเนาะค่ะ
พี่ ladda จะไปฝั่งโน้นนะคะเพื่อนๆ โอเคนะคะตามพี่ ladda มาเลยค่ะ
พี่ ladda บ่เคยมาคือว่าสิพา
ไปนำเฮาบ่นี่
เพื่อนไพไปหาลูกชายเนาะค่ะเนาะ
ไปบ่
อยู่ร้านอาหารไทยอยู่ในเคมบริดจ์ ชื่อร้านอาหาร ร้านอาหารไทยขุนนะคะ ร้านอาหารไทยขุนเดินตามมาจาก เดินโค้งไปมาเลยค่ะ ขึ้นสะพานลงสะพานนะคะ ตามผู้ชายไปนะคะ แล้วทีนี้ก็ในที่สุด sat-nav ที่พาย่างเนาะค่ะเนาะ ก็ส่งพี่ ladda กับเพื่อนไพมาถึงจุดหมายแล้วค่ะ นี่ค่ะร้านอาหารไทยขุนเนาะค่ะเนาะ ป่ะเข้าไปดื่มน้ำ เข้าไปดื่มน้ำ พักให้หายเหนื่อยแล้วก็เราจะไปนั่งลงเรือกันนะคะสำหรับวันนี้พี่ ladda ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านสำหรับทุกกำลังใจ แล้วก็ทุกการติดตามนะคะสำหรับวันนี้พี่ ladda ก็จะขอลาไปเพียงแค่นี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หวังว่าเพื่อนๆคง enjoy the คลิปที่ลงเรือเนาะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ